ผ้าที่ นำมาใช้ ทำเป็นผ้าเช็ดหน้า เนื้อผ้า บาง เบา นุ่ม นุ่ม แต่ ว่า เขาไม่ได้ผสมไนล่อนใช่ไหม มันก็จะมีความยับ ง่าย เรา ต้องรีด มันถึงจะ เรียบ แต่ถ้าหากว่า ผ้านั้น แห้ง แล้วเราเอามารีดมันจะยากสักหน่อย นะ เรา ก็ รีดทั้งที่ มันเขาเรียกว่าหมาดหมาด หมาดหมาดก็คือไม่แห้งสนิท แล้วก็ไม่เปียกมาก ถ้ามันแห้งเราก็ฉีดน้ำพรมได้แต่ถ้าเรา รีด ตอน ผ้าที่มันหมาดหมาด เราก็ไม่ต้องฉีดน้ำ เมื่อคืน รีด ไว้ได้นี่ แต่ก็ยังไม่ค่อย เรียบร้อยดีเพราะว่ามันเป็นผ้าที่ มันมีความหมาดหมาดก็คือมันอาจจะมีความ รีดแล้วมันแห้งไม่สนิทเราก็ต้องเอา มารีดอีกทีเพื่อ ให้มันแห้งมันจะได้ไม่อับ มันไม่อับชื้น นี่มันยังมีความ ชื้นๆนิดนิดหนึ่ง รีดจนเพลียแล้วก็ นอน เช้าค่อยมา รีดซ้ำอีกทีหนึ่ง แล้วมาคัดแยก มันก็ เริ่มที่จะ เรียบ แต่จริงๆผ้าเช็ดหน้านี่ถือว่าเป็นผ้าที่ รีดได้ง่ายที่สุดเพราะว่า ความ บางเบาของเขา มันก็ทำให้ ไม่ต้องรีดนาน เนี่ยคลำๆแล้วมันยังชื้นอยู่หน่อยๆถ้าเราไปทับๆกันเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นอับๆ พับไว้แล้วแล้วก็เอามาทับอีกที สมัยโบราณรีดโดยใช้เตาถ่านเตารีดแบบเตาถ่านอันนี้ เป็นเตารีดไฟฟ้า สบาย บ้านเมือง มีเครื่องอำนวยความสะดวกสบาย เยอะแยะ เราก็ใช้ ความสะดวกสบายให้เป็นประโยชน์ ผิวสัมผัสของผ้าเช็ดหน้า มันมีความนุ่มนิ่มใช่ไหม ต่อไปนี้ถ้าไม่จำเป็นก็คง ไม่ได้ใช้ กระดาษทิชชู่อีกแล้ว เพราะว่าใช้ผ้าเช็ดหน้ามันได้ซักแล้วก็ประหยัดด้วย แต่แปลว่า ไอ้ กระดาษทิชชู่เนี่ย ที่จริงเวลาเอามาเช็ดหน้าเนี่ยขุยมันออก มันจะไม่เรียบเหมือน ผ้า แล้วก็ผ้าเช็ดหน้าส่วนใหญ่ก็ผลิตมาจากผ้า สาลู นะ ผ้าเนื้อ บางผิวสัมผัสดี แต่เขาก็มีลายของเขาเนี่ยที่ทำให้ เรา พอจะ ดูได้อย่างเนี้ยผ้าอย่างเงี้ยสำหรับ ผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีลายน่ารักน่ารักเป็นดอกไม้ เป็นงานศิลปะ บนผืนผ้าเช็ดหน้า ไม่ใช่บนผืนผ้าใบ เวลาเขาซื้อ เขาก็ไม่ได้หยิบไปเฉยๆเขาต้องเลือกเหมือนกัน เลือกเขาเลือกอะไร เนื้อผ้าดีไหม ลายสวยไหมแต่มีการต้องเลือกลายด้วย บ้างก็บอกโอ้โห มีไหมลายจุ๋มจิมจุ๋มจิมน่ารักลายที่เป็น สีสีสดใสหน่อย มัน แปลว่า นานาจิตตัง มันถึงต้องมี การผลิตออกมาหลาย รูปแบบ เพื่อสนองความต้องการ ของผู้ใช้ รีดก็เหมือนกับเป็นการฆ่าเชื้อโรคไปในตัว ตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บเยอะ เราก็ต้องระมัดระวัง ไอ้ที่พิเศษนี้บางทีก็เอาไอ้อย่างนี้เห็นไหมเป็นงานปิกัสโซเลยผ้าศิลปะบนผืนผ้าเช็ดหน้า บางคนก็ชอบดูแล้วมีความสุขนี่ปิกัสโซ